สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ บรรยากาศหน้างานที่บ้านตะโมมอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับมื้อนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงนะครับ ฉลองบุญกฐินนะครับ ของพี่น้องทั้งบ้านตะโมมนะครับ วัดเต่าทองเนาะนะครับก็หนึ่งทุ่มนะครับ ตอนนี้นะครับ ยังขาดอีกประมาณสองนาทีเนี่ยแหละนะครับ อีกสองนาทีกับหนึ่งทุ่มนะครับ บรรยากาศหน้างานตอนนี้ ระบบไฟแสงสีเสียงนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องนะครับ มาดเนาะนะครับ คราวเดียวนะครับ หลังจากที่พามาเบิ่งช่วงหกโมงแลงกว่าๆนะครับหกโมงแลงกว่าๆนั้นกำลังติดฉากก็มีนะครับ รถไฟก็บ่ทันได้ขนเข้ามานะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมันเป็นทุ่มพอดีบ่เนาะนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเวลานะครับเนี่ยหนึ่งทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ เนี่ยนะครับหนึ่งทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ ระบบไฟแสงสีเสียงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพร้อมมอบความม่วนนะครับ พร้อมมอบความบันเทิงความประทับใจให้พี่น้องทั้งจังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องทั้งอำเภอสังขะนะครับ พี่น้องบัวเชษฐ์พี่น้องปราสาทนะครับ พี่น้องหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงอำเภอสังขะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ น้องม่วนนำกันนะครับ มาแลงนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาทนั่นคือบัตรอ่อนนะครับ ก็คือเขามาเบิ่งเขามามวนอย่างเดียวนะครับ ส่วนบัตรแข็งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ท่านมีโอกาสจับนะครับ รางวัลก็คือรถจักรยานนะครับสิบเอ็ดคัน เห็นบ่อยู่ทั้งเทิงนั่นพี่น้องนะครับนั่นนะครับสิบเอ็ดคันนะครับ นั่นคือผู้ที่ซื้อบัตรแข็งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ การมีโอกาสที่จะได้จับนะครับ รางวัลรถจักรยานหวยมูลค่าสองสามพันพุ่นได้ละคันหนึ่งเนาะนะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ มาส่งข่าวบอกกล่าวกันสำหรับท่านที่เป็น เอฟ ซี สำหรับท่านที่อยู่ใกล้เคียงอำเภอสังขะบ้านตะโมมนะครับตำบลตำบลสกาดเนาะนะครับ มาเมื่อแลงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมารวมฉลองกฐินนะครับ ของพี่น้องทั้งทั้งบ้านตะโมมนะครับตำบลสกาดนะครับ ถือโอกาสส่งข่าวบอกกล่าวกันนะครับ มาม่วนนำกันนะครับ อันสถานที่เพิ่นอ้อมไว้ป๊าด บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สถานที่กว้างแฮงนะครับพี่น้องนะครับ กว้างแฮงอีหลีนะครับ รอเสียงจะเข้า อืม เสร็จไปหนึ่งข้างนะครับ เหลืออีกหนึ่งข้างนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ พาไปเบิ่งพิธีสู่ขวัญให้เจ้าภาพ ผู้จัด งานกฐินมื้อนี้นะครับ ตอนนี้พามาเบิ่งหน้าเวทีนะครับนี่ สวัสดีครับ มาจากไสน้อ
อ๋อ มา มาจากบ้านใกล้ๆนี่แหละครับผม
อ๋อมาจากบ้านใกล้ๆเป็นจั่งเป็นจั่งใดคือได้นั่งรถเข็น
อ๋อ รถคว่ำ
รถคว่ำบ่โอ้โดนแล้วบ่นี่
อ๋อ โดนแล้วครับ ตั้งแต่ปีห้าเก้า
โดนแล้ว
ตั้งแต่ สิไปเล่นดนตรีอยู่ท่าตูมครับ
โอ้เป็นเป็นนักดนตรีพร้อม แล้วรถคว่ำ
ครับ รถคว่ำ
ตอนนี้ก็คือเดินเองบ่ได้บ่หรือ
เดินเองบ่ได้
โอ้ต้องอาศัยอาศัยรถเข็นแนวนี้เนาะ โอ้ย หลายปีแล้วเนาะนี่เนาะ
หกปีเจ็ดปีแล้ว
หกปีเจ็ดปีแต่สุขภาพก็ยัง
ก็ยังแข็งแรง
จิตใจดีอยู่เนาะแนวนี้เห็นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เอ่อมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
มาเติมกำลังใจ
มาแต่ห้าโมงพู้นครับ
นะครับ มาแต่ห้าโมงคุณบอกโอ้ย
ครับแม่น ย้านบ่มีหม้องจอดครับ
ยันนี้บังจอดมาสองคนวันนี้
มากับลูก
ผู้ใดขับรถมาตอนนี้
ผมขับ
ขับเองอีกป๊าดคือเก่งแท้ มันเป็นอย่างไรมันช้าบ่หรือยังไงครับนี่
อ๋อ มันยังช้าอยู่
อ๋อยังช้าอยู่แต่ก็ขับรถได้เนาะ
นะครับ
ครับ ได้เบิ่งได้เห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งไหน
อ๋อ ตัวนี้ รู้จักกับพี่ชายเพิ่น เพิ่นแชตไปบอก
บ่อยู่ในวงนี่ หรือว่าคนอยู่
บ่พี่ชายที่เพิ่นจ้างมา
โอ้ที่มันจ้างมาแม่นบ่ อ๋อปกติเราได้เบิ่งได้เห็นคลิปได้เห็น YouTube ในบ่สาวน้อย
เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งดู๋ครับ
อ๋อเบิ่งซุมื้อเลยบ่ <laughs>
เปิดเบิ่งดู๋ครับ
โอ้แล้วเราเป็นแนวนี้เรายังเฮ็ดงานเกี่ยวกับดนตรีได้บ่
ผม ซุมื้อนี้ผมเฮ็ดเครื่องเสียงครับ
อ๋อเฮ็ดเครื่องเสียง ก็คือมีเครื่องเสียงบริการ
มีเครื่อง ครับ
โอ้พี่น้อง อ่าเมื่อตะกี้เป็นนักดนตรี แต่มาเกิดอุบัติเหตุเนาะ
ครับ
ซุมื้อนี้มาเฮ็ดเครื่องเสียง
มีเครื่องเสียง
เครื่องเสียงนี่ก็คือแบบแบบใดเราให้บริการจั่งใดแหน่
เครื่องเสียงก็ แล้วแต่ชุด ชุดเล็กชุดน้อยครับ แต่ชุดใหญ่สุดก็แปดคูณแปดครับ
แปดคูณแปดอ๋อ นี่ก็คือ ก็คือสามารถออกงานงานกลางแจ้งได้
ครับ
อ๋อมีหลายหลายชุด
ก็มีอยู่ชุดเดียวแหละครับแปดคูณแปด
โอ้แต่ว่าสามารถสามารถจัดได้แยกได้
แยกได้ครับ
แล้วแล้วเฮาเฮาติดต่อได้ทางไหนนี่เกิดอยู่ในเขตสุรินทร์เขตสังขะแน่นี่
โอ้ผมเอาแต่แถวหมู่บ้านแล้วผมไปไปไปไกลยากครับ
โอ้เอาแต่แถวหมู่บ้าน โอ้ไปไกลมันยากเนาะก็คือเอาแต่แถวบ้านเฮาเนี่ยแหละเนาะ
ครับ ร่างกายมันบ่อันนี้ก็เอาแต่แถวแถวบ้าน
อืมครับเอาเอาเป็นกำลังใจเนาะมื้อนี้ก็มารับพลังบวกจากอิหล่าอุ๋งอิ๋งนำกันเนาะนะครับก็ เพิ่นมักแม่นบ่โอ้เป็นเอฟเบิ่งประจำซุมื้อ โอ้เพิ่นอยู่ในในแวดวงนักดนตรี
เปิดส่วนมากเปิดเบิ่ง YouTube ครับไลฟ์สดแหน่
อืมครับครับครับเอาเอาให้สุขภาพแข็งแรงเด้อนะครับเนี่ยนะครับ เอฟ ซี อีหล่าเนาะนะครับเบิ่งซุมื้อพี่น้อง แต่ว่าเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุเป็นนักดนตรีไปผู้เดียวบ่ตอนนั้น
ไปกับพี่ชายครับ
บ่แล้วแล้วแล้วอายแล้วเป็นจังได
บ่เป็นหยังครับ
พอเป็นหยังเนาะ
ครับ เป็นเป็นเป็นอยู่คนเดียว
ก็ถือว่าเป็นดวงเฮาเนาะ
ครับ
เอาสู้ต่อไปขอบคุณหลายๆมาพลังบวกนำกันมื้อนี้ โอ้ยเห็นนั่งรถเข็นมาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอีหล่านะครับนี่นะครับกามาคือก็ คือเป็นแฟนเพิ่นเนาะ
ครับผม
มานำกันนะครับนี่ สู้ๆสู้ๆ <laughs> มันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องเมื่อคืนผมก็เกือบได้ผมหลับในผมเกือบตำท้ายรถบรรทุกเมื่อคืนนี่เขาจอดอยู่ข้างทาง เหลือประมาณจัก สี่ห้าเมตรนี่แหละผมละเสด็จขึ้นมาหักออกท่าน นี่แหละการใช้รถใช้ถนนพี่น้องนะครับหมอเขากับเฮ้าเนาะนะครับบางเทื่อกะ มันมันเป็นดวงน้ำนะครับ ระวังเต็มที่นะครับหรืออาจจะประมาทน้ำก็ได้เนาะนะครับคือเมื่อคืนนี่หลับในผมนะครับ แต่ก็บอกเป็นอย่างนะครับใครอยู่ หลวงพ่อ ของข้ออยู่คนช่วยไว้นะครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องนะครับนี่ อืม พี่น้องเข้ากับเขามาหลายแล้วนะครับตอนนี้ ก็คือมานี่มาตั้งแต่ <laughs> มาแต่บ่ท่านได้ตั้งเวทีแล้วได้พี่น้องนี่ เอาเลยครับป้าด ตัวน้อยกับมาน้ำนั่นตัวน้อยนำ บ่หนาวบ่ลูกสวัสดีครับมาแต่ไสพ่อ โอ้ครับครับครับ นั่นนะมากินข้าววันนาเวที อากาศก็ดีดีนะครับนี่บ้าน ห่อมาแต่บ้านบ่หรือมาซื้อเอาแถวนี้ <laughs> เอาแซ่บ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 ครับเบิ่งเดียวพี่น้องเป็นตาหักแห้ง นะครับนี่อุ้ยข้าวแรงข้าวแรง ข้าวแรงเป็นตาแซ่บแห้งมึง คุณน่ะ ได้หยังกินกันล่ะนี่ได้หยังกินกันนี่ <laughs> เอาเลยผมแล้วไปแล้วบักม่วงเมื่อกี้นี่ขอบคุณหลายนะครับฮะมาแต่อุบลคือกันแหล้วแมนผมอยู่ผมอยู่ในเมืองแมนอาอยู่อาอยู่หน้าตาล ผมอยู่นะผมอยู่ในเมืองครับ
ครับรถบ้านเดียวกัน
แมนอยู่แต่ว่าไอออกไปอีกร้อยโลจากบ้านผม <laughs>
แต่ผมกลับบ้านผมกับเขาอุบลนั่นแหละ
เออแมนว้าดจ้าแซ่บๆจ้าแม่โอ้ยมาแต่เว้นเลยเนาะคนน่ะ คือจะมาซื้อเอาเบิดเนาะแนวกินเนาะ <laughs> เออโอ้คน <laughs> โอ้ยคนบ้านเดียวกันนี่เนาะเออเอาขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสิพาเบิ่งคลิปต่อไปพาไปเบิ่งพี่น้องทั้งหน้าเวทีหรือกองอำนวยการเพิ่นมีหยังเนาะบัดตอนนี้นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกนะ